คู่แรกของวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม เวลา 18:30 น.ผู้สาวหัวแข็งเดอะเชอรี่บอร์นมัธจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สผลประกอบการจากการลงสนามใน 2 นัดที่ผ่านมา ดูท่าแล้วแตกต่างกันอยู่พอสมควร เจ้าบ้านบอร์นมัธจัดงานหยาบปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 14 แข่ง 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 คะแนน ในขณะที่ผู้มาเยือนในเกมนี้อย่างพี่ไก่ทำได้ไฉไลกว่า แข่ง 2 ชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนน วางตูดบนอันดับ 6 ของตารางคะแนน นัดล่าสุดของเจ้าบ้านผลงานไม่น่ารัก บุกไปแพ้ให้ลิเวอร์พูลมา 3-1 ก่อนจะซมซานกลับมาเรือนหวังตั้งหลักกันใหม่ ที่ไหนได้ต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเป็นสัตว์ปีกอีกหนึ่งเล้าใหญ่ ที่บอกได้เลยว่าความดุดันก็ไม่ได้ต่างกันเลยกับหงแดงลิเวอร์พูลล่าสุดสเปอร์เปิดเล้าเอาชนะผีแดงไปได้2-0 เล่นสฝั่งผีแดงหาทางกลับนรกกันตาเหลือก นัดนี้หวังบุกมาเชือดน้องเชอรี่คาบ้านแน่นอนโดยไม่สนหัวปอดผู้ใด เจอกันมาก่อนหน้านี้ซีริรวมความได้ 12 ครั้ง บอร์นมัธชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 8 ครั้งแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็งานนี้มีแตกละครับพี่น้อง ล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางบอร์นมัธที่เอาชนะได้ซะอย่างนั้นด้วยสกอร์3-2 คาเล้าของเดอะไก่ดูจาก head to head ช่วงหลังและสูสีกันพอได้อยู่นะสำหรับทั้ง 2 ทีมเมื่อต้องมาเจอกันแต่ฟอร์มโดยรวม 5 นัดของทีมเยือนนั้น ดูจะมีสีสันสวยงามซะมากกว่า เจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ในขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ดูภาพรวมแล้วจึงมีใจเอ็นเอียงมาทางผู้มาเยือนซะมากกว่า ที่มีแววว่าจะสามารถบุกมาเอาชนะ 3 แต้มกลับออกไปได้ ฟอร์มในฤดูกาลนี้แม้จะเริ่มต้นมาแบบแผลยังไม่ทันแห้ง แต่ก็พอมีทรงมีเค้าว่าทีมเหย้าน่าจะกดดันมากกว่า หากแพ้พลาดท่าคาบ้านอาจจะถึงขั้นจิตใจดิ่งยาว ราวกับว่าได้ไปเล่นบันจี้จัมป์ยังไงอย่างนั้น ส่วนทีมเยือนเพิ่งได้ใจ หลังเปิดบ้านตบทีมใหญ่แบบไม่แยแสหลุดเสมอนัดแรกแล้วมาชนะนัดล่าสุดฉุดหัวใจให้พวกเขาพองโตได้พอสมควร นัดนี้แม้จะบุกมาเยือน แต่เหมือนว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สน่าจะมีแต้มกลับบ้านอย่างแน่นอน แต่ก่อนจบคลิปนี้เพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆไปดูคลิปอื่นกันต่อ ก็ต้องขอบอกเอาไว้ว่าในโลกฟุตบอลของสเปอร์สความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับจำเอาไว้